บทที่ สี่สิบสาม เลือดหลั่งชโลมดิน สถานการณ์คับขันจนมิอนุญาตให้รีรอลังเล จูเชียงกระทั่งโอกาสขบคิดใคร่ครวญก็มิมี สัญชาตญาณกระตุ้นให้ผนึกพลังใส่ตัวกระบี่ต้านรับกระบองที่กวาดมาอย่างหักโหมในเสียงระเบิดดังเปลือง กระบองเหล็กกล้าที่หนักหน่วงดุจขุนเขาถูกปัดพ้นห่างไป แต่จูเชียงรู้สึกสองแขนชาด้าน กระบี่หักแทบหลุดจากมือ ง่ามมือฉีกขาด เลือดลมพลุ่งพล่านปั่นป่วน ส่วนเซไปสี่ห้าก้าวจึงชะงักทรงกายได้ การต่อสู้กับคลื่นมนุษย์ตอนแรก และปะทะอย่างหักโหมสองครั้งหลังทำให้จูเชียงเสื่อมสูญกำลังภายในไปมีน้อย พลังฝีมือย่อมลดทอนลงอย่างใหญ่หลวง อสูรนักบู๊ไม่ปล่อยให้จูเชียงมีโอกาสหอบหายใจแม้ชั่วครู่ชั่วยาม เสกปราดเข้าหาใช้ท่ากระบองอันพิสดารชั่วร้ายออกด้วยกำลังภายในสุดตัว จูเชียงถลันร่างหลบหลีก นิ้วชี้นิ้วกลางข้างซ้ายประกบขึ้น พุ่งพลังดัชนีที่ทะลุเหล็กทะลวงทองคำออกไป โอ้ ในเสียงครางอันเจ็บปวด อสูรนักบู๊ไหล่ซ้ายถูกทะลวงผ่าน โลหิตสดๆฉีดพุ่งออกจากทั้งหน้าและหลัง แต่จอมอสูรที่ชั่วช้าอำมหิตเป็นสันดานเช่นมัน หาได้รับบาดเจ็บจนสลายความดุร้ายไป เพียงชะงักงันไปชั่วบุก กระบองเหล็กกล้ากราดกระหน่ำออกอีกท่า กระบองนี้ยิ่งเกรี้ยวกราดดุดัน แผ่ปกคลุมพื้นที่ว่างทุกตารางนิ้ว ในสถานการณ์เยี่ยงนี้ จูเชียงนอกจากหลบหลีกแล้ว มีแต่ปะทะอย่างหักโหมทางเดียว ด้วยนิสัยอันทนง จูเจียงคัดเลือกประการหลัง ที่ว่าคัดเลือกเป็นเพียงคบคิดชั่วครู่เท่านั้น กระบี่หักที่แฝงกำลังภายในโถมเข้าใส่จนเปี่ยมล้น ถูกกรีดออกไปดุจสายวิชูแล่ผ่าน เสียงโลหะปะทะอย่างที่ยิบสถานหู ประสานกับเสียงแผ่ร้องและเสียงครางที่ดังขึ้นโดยพร้อมเพรียงกัน อสูรนักบู๊กระบองเหล็กกล้าหลุดจากมือ ในจมูกปากตา ใบหู ล้วนมีโลหิตทะลักออกมา เรือนร่างสายงนแงหลายครั้ง จากนั้นล้มโครมลง สภาพการตายแสดงว่าถูกกระแทกกระทัน จนอวัยวะภายในเคลื่อนจากตำแหน่งชีพจร หัวใจขาดสะบั้นไป จูเชียงปากกระอักโลหิตออกมาลำยาว ฉโลมผ้าคลุมหน้าชุ่มโชกไปครึ่งหนึ่ง เซทลาลายก้าว กระแทกนั่งลงกับพื้น ยามกระทันหันมิอาจลุกขึ้นได้ ยอดฝีมือของนิกายสถานฟ้าที่หลงเหลืออยู่เกือบยี่สิบคน พากันตวาดก้องร้องขึ้นฮือโหมเข้ามาอย่างเนืองแน่น พลังกระบี่แหวกฝ่าอากาศดังบีดบิวประกายเย็นจะเยียบชอนชัยในตากลุ่มรุมใส่จูเชียง ที่กระแทกกายนั่งอยู่บนพื้นดินจูเชียงคบกรามโกรธฝืนใจลุกขึ้นมาผนึกกำลังภายในที่หลงเหลือกรีดกระบี่หักออกปะทะเงากระบี่ที่ไขว้สลับซับซ้อนเข้ามาสองคนที่โถมกายมาก่อนล้มคว่ำลงไปพวกที่หลงเหลือตะลึงลานกับที่พากันถอยกรูดกรูดไปด้านหลังจูเชียงหอบหายใจอย่างทีเร็วร่างสายโงนเงียนแทบล้มลงแววเสียงตวาดดังก้องกระบี่ยาวสี่เล่มแยกย้ายจากสี่ตำแหน่งจู่โจมเข้ามาจูเชียงขบฝันแนบแน่นเสียงหนึ่งอื้ออึงขึ้นในใจ จูเชียงเจ้าไม่อาจล้มลง หาไม่ทุกสิ่งจะนับว่าจบสิ้นลงมือฆ่าเถอะกระบี่หักในมือกรีดออกไปทันเวลาและสภาวะอีกเสียงแผ่ร้องดังระคายหู มือกระบี่ทั้งสี่ทอดกลายเป็นซากศพ หนึ่งในจำนวนนั้นประจันหน้ากับจูเชียงโดยตรงศีรษะและหัวไหล่ถูกฟันเฉียงเฉียงขาดออกจากร่างโลหิตฉีดทะลักเนืองนองสาดใส่ใบหน้าของจูเชียงแปดเปื้อนเป็นเมื่อกลืนกลิ่นขาวฉุนเฉียวคลุ้งจมูก โลหิตซากศพเศษอวัยวะที่เบื้องหน้ากระตุ้นจนจูเชียงหวนนึกถึงภาพพจน์อันสยดสยองอีกฉากหนึ่งปรากฏขึ้นในห้วงสมองอันชัดเจนบิดามารดาน้องชายน้องสาวเล็กเจ็กภรรยาและบุตรีต่างก็หลั่งโลหิตเสียชีวิตไปเช่นกัน ดังนั้นความแค้นและเพลิงอำมหิตได้ลุกช่วงโชนขึ้นความรู้สึกที่พุ่งพล่านดานเดือดก็ให้กำเนิดพลังอันเร้นลับอีกคมหนึ่งฮ่าฮ่าจูเชียงหัวเราะแล้วในเสียงหัวเราะเปี่ยมความอาฆาตและอำมหิตบุรุษเสื้อเหลืองที่หลงเหลือเพียงเก้าคนหันไปสบตามองหน้ากันมีทราบว่าจะปฏิบัติการอย่างไรคำนวณตามสภาพการ จอมอำมหิตกระบี่หักกลายเป็นเกาทันที่สุดล้าแล้วหากไม่ฉวยโอกาสฆ่าทิ้งออกจะน่าเสียดายแต่เพลงกระบี่ของจอมอำมหิตกระบี่หักน่าแตกตื่นจริงๆในขณะบาดเจ็บจนยากจะทรงกายยังสามารถทำลายสี่ยอดฝีมือด้วยกระบี่เดียวจูเชียงตาสาดประกายวาววับโลหิตกระตุ้นให้รำลึกถึงความหลังอันสยดสยองเพลิงแค้นทำให้ตนคิดดื่มโลหิตฝ่ายตรงข้ามบิดาน้องชายน้องสาวที่อ่อนเยาว์เล็กเจกและภรรยาล้วนถูกฆ่าทิ้ง มารดาและธิดาเล็กจิกถูกย่ำยีจนตัวตายเพลิงแค้นนี้สลักฝังใจอย่างลึกซึ้งทำให้ตนที่สู้ศัตรูจนกำลังภายในเสื่อมสูญบังเกิดขุมพลังขึ้นใหม่ดังนั้นเองจูเชียงเรือนรางช้าๆเข้าหายอดฝีมือของนิกายสถานฟ้าที่หลงเหลืออยู่เก้าคนนั้น บรรยากาศเงียบสงัดและน่าพรั่นพรึงกดดันความรู้สึกจนสมองพองโตแทบระเบิดยอดฝีมือทั้งเก้าถูกบรรยากาศที่ลี้ลับผิดปกตินี้คุกคามจนอึดอัดแทบขาดใจตายสุดท้ายความคิดที่หมายทำร้ายศัตรูยามบาดเจ็บได้สลายไปแทนที่คือความประวันพลั่นพรึงอย่างยากบรรยายไปกันเถอะในผู้คนเก้าคนมิทราบเป็นผู้ใดส่งเสียงร้องขึ้นพริบตานั้นเงาคนขยับวูบวับพากันดีดร่างออกจากวง ล้วนทิ้งชีวิตไว้จูเชียงคำรามก้องร่างหมุนคว้างไปดุจพายุหอบพัดกระบี่หักลากเป็นประกายเส้นสายยาวเหยียดพงชวัชเวียนเวียนบนเสียงพระร้องดังระงมหาโลหิตสาดกระจายเพียงเวลาชั่วอึดใจเดียวทุกสรรพสิ่งก็คืนสู่ความสงบที่ยังเคลื่อนไหวอยู่คือกองโลหิตที่ไหลรินอยู่บนพื้นดินก่อเป็นกองสุมเป็นก้อนตามทำเลของสถานที่นี่เป็นการประหารอันน่าสะพรึงกลัวภาพวาดที่อาศัยโลหิตและซากศพจูเชียงทุ่มเทกำลังอึดสุดท้ายไปกระแทกกายกับผืนยางสิ้นเรี่ยวแรงเบื้องหน้าสายตามีดาวทองพร่างพรายสมองพองโตแทบระเบิดออกเนิ่นนานให้หลังในใจบังเกิดความรู้สึกประการหนึ่งขึ้นเราต้องไปจากที่เกิดเหตุโดยด่วนยามนี้มียอดฝีมือของนิกายสถานฟ้าระดมมาอีกขอเพียงมีคนคนเดียวก็จะปลิดชีวิตจูเชียงได้อย่างง่ายดายจูเชียงรู้สึกว่ากระทั่งยกกระบี่ก็ยากยิ่งอย่าว่าแต่คิดประมือเลยดังนั้นจูเชียงตะเกียกตะกายจนลุกขึ้นมาสายร่างงนเงียนไปยังสวนลึกของดงไม้ทวงทาเชื่องช้าเนิบนาบดุจทารกที่เพิ่งหัดเดินเบื้องหน้าสายตามืดทะมึนแถมอาจเห็นภาพพดได้จูเชียงยกเท้าก้าวเดินดุจหุ่นยนต์กลไกคำนึงขึ้นอย่าได้ล้มลงยิ่งไปไกลยิ่งประเสริฐหากล้มลงก็มิอาจลุกขึ้นตลอดกาลนานแล้วสาวเท้าไปรุดหน้าไปจูเชียงปลุกปลอบสติอย่างสุดความสามารถไม่ยอมให้สามัญสำนึกเลอะเลือนมิทราบว่าไปได้ไกลเท่าใดและมิทราบว่าไปถึงสถานที่ใดตอนนี้เพียงรู้สึกว่ายากจะขยับเคลื่อนไหว แม้สักน้อยนิดแล้วในใจเฝ้าร่ำร้องแต่ว่าไม่อาจล้มลงแต่ในที่สุดจูเชียงก็ล้มลงไปสติสำนึกดับวูบแล้วความภาคเพียรทั้งหลายสูญเปล่าไร้ประโยชน์จูเชียงไม่รับรู้เหตุการณ์อะไรทั้งสิ้นอีกหลังจากที่จูเชียงสลบลงไปไม่นานเงาร่างสีแดงฉานสายหนึ่งพลันปรากฏขึ้นดังพูดพรายเงาร่างนั้นหยุดยั้งยืนเสื่องซึมที่เบื้องหน้าจูเชียงชั่วครู่ทันใดก้มกายลงเลิกผ้าคลุมหน้าของจูเชียงอุทานเสียงสั่นสะท้านขึ้นที่แท้เป็นเขาจากเสียงอุทานนี้สามารถฟังออกว่าเงาร่างสีแดงนี้เป็นอิสตรีนางหนึ่งนางเป็นใคร นางรู้จักจูเชียงหรือเสียงนกราตรีกูร้องพลันกรีดฟ้าอากาศมาเงาร่างสีแดงพลันหายลับไปดุจวิญญาณพูดพรายจูเชียงไม่รู้สึกตัวแม้แต่น้อยยังคงสลบสิ้นสติดังเดิมเงาร่างสีแดงเพิ่งหายสาบสูญไปเงาร่างอีกสายหนึ่งก็ปรากฏขึ้นผู้ที่มาเป็นบุรุษสวมถุงคลุมหน้าชุดดำผู้คลุมหน้าชุดดำขยับกายวูบก็มาถึงเบื้องหน้าของจูเชียงก้มลงเลิกผ้าคลุมหน้าขึ้นเบาๆพลันถอยกายไปสามก้าวดุจถูกงูพิษกัดใส่เขี้ยวหนึ่งส่งเสียงเย็นเยียบว่ามีผิดจากที่คาดหมายเป็นมันจริงๆขณะรำพึงฝ่ามือขวารั้งขึ้นกดกระแทกลงที่ศีรษะจูเจียงฝ่ามือถึงกลางคันพลันชักกลับอย่างกระทันหันพึมพำขึ้นเราประมุขปราสาทจะปลิดชีวิตมันเสียตอนนี้เลยหรือผ่านไปชั่วครู่ฝ่ามือก็ตวัดขึ้นอีกครั้งเสียงหัวเราะอย่างเยือกเย็นของอิสตรีพลันดังแว่วมาผู้คลุมหน้าชุดดำรั้งมือขึ้นโถมร่างไปยังทิศทางที่แว่วเสียงหัวเราะดุจสายฟ้าแลบพุ่งยามนั้นเงาร่างอีกสายหนึ่งปรากฏขึ้นแต่เงาร่างนี้ไม่ชะลอช้าแม้เพียงชั่ววูบรูปร่างจูเชียงขึ้นหนีบไว้ซอกแขนทีบเท้าพุ่งปราจากไปในบัดดล จบบทที่สี่สิบสาม